สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมมื้อนี้มาส่งงานครับผมเจาะบ่อบาดาลบ่อหกนิ้ว ลึกหกสิบเมตรนะครับผมเขตบ้านนาคาทา นะครับ นาคาท่า ท่าอุเทน นครพนมของเราครับผมน้ำปริมาตรน้ำสิบคิวได้สบายสบาย ครับผมจบงานไปแล้วหนึ่งบ่อครับผมสำหรับในการเกษตรปลูกยางเนาะ หรือจะปลูกทุเรียนนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจเจาะบ่อบาดาลบริการ นะครับ ผมมาเจอทีมงานหจกกกิจเจริญบาดาลของเรานะครับ ผมนำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่ง นะครับ ผมตอนนี้ก็ จบงานแบบสวยๆไปเลยครับพี่น้อง หกนิ้วหกสิบเมตรบ่อนี้น้ำแบบหลายๆครับผม ครับเจ้าของขึ้นมาทายครับผม แบบพอใจคักครับ หน่วยบริการงานดีประทับใจครับ ผมรับประกันบ่อปีหนึ่งครับ มีเครื่องสแกนหาตาน้ำบาดาลนะครับ ผม เครื่องรีซีทนะครับ ผม พี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ มีเบอร์โทรท้ายคลิปครับผม ช่างต๋องครับ ก็จะเจาะอยู่ที่จังหวัดนครพนม สกลนคร อุดร บึงกาฬ มุกดาหาร เด้อครับพี่น้องเด้อพี่น้องไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมช่างต๋องจะรับเจาะอยู่บ่อขนาดห้านิ้วกับหกนิ้วแล้วก็แปดนิ้วครับผมส่วนสี่นิ้วไม่ได้เจาะ เด้อครับพี่น้อง บ่อหินบ่อทรายรับหมดครับผมทำได้หมดครับผมเป็นรถเจาะขนาดใหญ่นะครับผมหกล้อ เครื่องแอร์ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ส่งงานให้พี่น้องเนาะจวดๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาครับผม มีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปครับโทรมาสอบถามนะครับศูนย์ แปด สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม หกครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหลายๆมือนี่มาลุยงานสองคนครับทีมงานมือนี้ อ่าจวดๆพี่น้อง มันหมานครับมันหมาน ส่งงานส่งงาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อหาครับผมรับประกันบ่อหนึ่งปีครับผมเจาะบ่ได้น้ำบ่คิดเงินนะครับบ่อแรกบ่อต่อไปก็ขอค่าน้ำมันแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ทีมงานกอกิจเจริญบาดาลนำทีมโดยช่างตองบาดาลซิ่ง การันตีงานไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมจวด